แฮร์รี่ แม็กไกวร์เปิดเผยว่าเขาได้รับการติดต่อจากเดวิด เบ็คแฮมเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เขาก้าวผ่านเสียงด่าทอที่พบจากการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษ โดยเบ็คแฮมได้ติดต่อหาแม็กไกวร์หลังจากการด่าทอของเขามาจนถึงขีดสุดในตอนที่เขาทำเข้าประตูตัวเองในเกมพบกับสกอตแลนด์เมื่อเดือนที่แล้ว และมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเบ็คแฮมได้ติดต่อหาแม็กไกวร์และเจ้าตัวยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริงโดยอดีตของเขาก็เคยผ่านประสบการณ์ทำนองนี้มาแล้วเหมือนกันในสมัยท้าแข้งแม็กไกวร์ได้เปิดเผยว่าเขาเป็นต้นแบบให้กับผมที่โตมากับการเล่นในสนามเด็กเล่นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้สับไกยิงประตูผมก็ทำเหมือนกับตัวเองเป็นเดวิดเบ็คแฮมเสมอแม็กไกวร์ได้บอกไว้ ผมได้ชมสารคดีแล้วแน่นอนแหละว่าหลายๆคนได้พูดคุยกับผมในตอนนั้นแต่การได้เห็นว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างและความเข้มแข็งที่เขามีก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมากเลยนะ ผมได้คุยกับเดวิดเมื่อสามสัปดาห์ก่อนหลังเกมสกอตแลนด์เขาติดต่อมาหาผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากและผมชื่นชมในสิ่งนั้น ผมไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับบทสนทนามากนักแต่เรื่องหลักๆก็คือเขาย้ำเตือนถึงเรื่องเส้นทางอาชีพที่ผมมีจนถึงตอนนี้และช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญที่ผมเคยพบ เมื่อคุณพบกับช่วงเวลาอันยากลำบากคุณต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ไปด้วยประสบการณ์และความทรงจำที่ผ่านมา เส้นทางอาชีพของทุกคนมีทั้งช่วงขึ้นและช่วงลงโดยเฉพาะเมื่อคุณถึงจุดที่เป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งสามปีครึ่งเขาเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนและทราบดีว่ามันเป็นอย่างไร ตอนที่ดูสารคดีผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะขนาดไหนในตอนนั้นแกรี่เนวิลพูดถึงความเข้มแข็งของเขาผมคิดว่าเขาเป็นต้นแบบให้กับนักฟุตบอลหลายคนที่เติบโตมาโดยเฉพาะในยุคของผม